สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการรัฐสภาช่วยประชาชน จะพาคุณผู้ชมไปติดตามปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภานำเข้าหารือต่อที่ประชุมสภา เพื่อส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งช่วยเหลือประชาชน นายกิตติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทยนำปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเข้าหารือต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากสถานีสูบน้ำบางพระชำรุดเสียหาย ไม่สามารถปิดกั้นน้ำเค็มได้ทำให้ขาดแคลนน้ำจืดในการเกษตร ขอให้กรมชลประทานเร่งแก้ไขโดยด่วน
เรื่อง สถานีสูบน้ำบางพระนะครับได้รับ ความชำรุดมาหลายปีไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับสถานีสูบน้ำนี้ใช้ปิดกั้นน้ำเค็มใช้ผลักดันน้ำจืดเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงพี่น้อง เกษตรกรกว่า 10,000 ครอบครัวในหลายตำบล ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการแก้ไขให้ทันหน้าน้ำจืดในหน้าถัดไปด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ
อย่างไรก็ตามปัญหานี้ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือ รายการรัฐสภาช่วยประชาชนขอเร่งรัดไปยังหน่วยงานเข้าไปดำเนินการโดยด่วน พร้อมกันนี้นายนิคมบุญวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังปวงชนไทยนำปัญหาในพื้นที่บ้านสวนโคกตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้น้ำประปาหมู่บ้านไม่ได้มาตรฐาน
ปัญหาเรื่องน้ำประปาไม่มีคุณภาพไม่พอใช้ ในช่วงหน้าแล้งครับ น้ำอุปโภคบริโภคหรือในช่วงเทศกาลต่างๆเปิดน้ำพร้อมกันเนี่ยน้ำไม่ไหลครับท่านประธานครับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับช่วยดำเนินการด้วยครับเรื่องนี้ผมได้หารือไปประมาณ5 เดือนแล้วครับยังไม่มีความคืบหน้าเลย อีกประการหนึ่งครับเรื่องการจัดสรรงบประมาณตามแผนโครงการบรรเทาภัยแล้งและน้ำท่วมปี 2563 76 จังหวัดครับท่านประธานครับ บางจังหวัดมีหลายโครงการนะครับ บางอำเภอมี 70 โครงการ 60 โครงการ แต่บางอำเภอไม่มีสักโครงการเลยครับท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับไม่แน่ใจว่านายอำเภอทั้งสองอำเภอเนี่ยนะครับไม่มีโครงการหรืออย่างไรครับไม่มีสักโครงการเลยครับแต่บางอำเภอมี73โครงการ60โครงการ50โครงการ จึงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับให้จัดสรรงบประมาณให้มีความเป็นธรรมให้ทั่วถึงด้วยครับเพื่อพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นะครับจะได้รับความเป็นธรรมและก็ไม่มีความเดือดร้อน
ด้านวุฒิสภา นายปานเทพ กล้าณรงค์ราญ สมาชิกวุฒิสภา ขอให้มีการจัดทำหนังสือคู่มือเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน เพื่อให้หน่วยงานของรัฐ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ ป้องกันไม่ให้ข้าราชการเรียกรับผลประโยชน์ ทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
สำนักงานปปชเนี่ย ก็ควรจะจัดทำคู่มือครับในการปฏิบัติ ตามประมวลจริยธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ เรื่องการขัดกันเนี่ยพร้อมทั้งยกตัวอย่าง การกระทำต่างๆนะครับให้เป็นรูปธรรมซึ่งจะช่วยให้ เจ้าที่ของรัฐทุกประเภทเลยนะครับมีความรู้ความเข้าใจ ที่จะไม่ทำการลักษณะต่างๆซึ่งเป็นการขัดต่อผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเงื่อนไขหมด อย่างหนึ่งที่จะช่วยให้การประเมินดัชนีการรับรู้ การทุจริตคอร์รัปชันที่เรียกว่า CPI ของประเทศไทยของเราเนี่ย มีคะแนนสูงขึ้น ตามเป้าหมายที่ต้องการโดยเร็ว
รายการรัฐสภาช่วยประชาชนเชื่อว่าทุกปัญหาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาได้หารือต่อที่ประชุมสภาจะสามารถนำไปสู่การแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม